और कोई कोई मेरे को करना है ยทธิรพัน์ครับนการแสดง่ออดครับสวัสดีค่ะออกแองเปียต้นแค่ะระบบเป็นกี่อ่ะช่ค่ทอื่อเวีดาก้ามาวีดอาก้ามาวิดีาวัเรื่องเกี่ยวกับอะไรไ่จ้เป็นนวีดาเก้ามาวีดีาร พี่ดิวอ่ะเราออฟแอร์ออฟรถคนในรถเยอะครับีแต่ในมุมทางนอนพี่ดิวครับสุอมาได้เรื่องนี้ด้วยใช่ครับไล้ล่าโหลดอะไรนะพี่ดิวผิดกับคาแรคเตอร์ที่ทุกคนเห็นในหน้าจออยู่แล้วต้องไปต้องไปรอชมในภาพยนต้องไปติดตามต้องไปติดตามอย่างพี่ดิวนี่ทุกคนจะตกใจเพราะเป็นไอโซเป็นนักธุรกิจเป็นนักธุรกิจครับดูซิวันนี้สลัดภาพทุกอย่างออกหมดเลยครับชื่ออะไรในเรื่องชื่อดิวบีนี่แหละครับดีเลยติดตามครับ No, no. no, no, no. เจอกัรัอบสิันทอที่เรมองเราคีไปเลยครับีนะไปเลยครับเอาสิบเนะครับมาครับวันนี้ขอบคุณมากครับสดยครับผู้ชมครับเวลากดแคปเจอกันพรุ่งนี้นะครับสเปรดขึ้นนะครับคุยแซชทั้งหมดลไปก่สวัสดีคสวัสดีค่ะ17เจนไปดูหนัานะคะขายข้อทัวร์ภาพยนตร์ค่ะไปเลย พ่าต้องซื้อแอปปอดได้ปลอดได้ไม่ร้าย้องก็หนูหนูทำงานที่นี่หรอหนูยวนแม่เหรอได้อะไรอ่ะหนูทำบัตรตัวของคุณอาทายลูกเต้นเต็มลูกตัวจริงก็ดูดีแฮะล่ะค่ะตัวจริงพี่ดิวเป็นไงอุ้ยดูดีมากไปออกรายการคุยแซกโซอุ้ยอุ้ยจับได้ล่าสุดเลยนะเนี่ยอันนี้ออกจากรายการมาเลยคุยแซกโซวันนี้ เอาโทรศัพท์วิลาไทยเนี่ยลูกเนลูกบอัโดมมากอของคนไมนนลูกเคลนยังครับฮะเอานานๆทีเจอเปิดดโทรศัพท์เปิดโทรศัพท์เปิดโทรศัพท์เต็มแล้วสั่นแล้วสั่นแล้วสั่นแล้วแฟนมึงบังจะได้แบบว่าจะไปเบิงหนังอ้บอขายอ้อไปบงบอีบอ่ะแต่ว่นต้องกับ้านกอนได้โอเคคร กอดได้ก่อดได้ค่ะกอดก่อนเลยโอเคเลยสัองฟังฟับบตัวจริงคดูดีแห้งขาวอุ้ยวุ้ยจ้งกันนี่บอกคือในกล่องบอกว่าตัวจริงดูดีกว่าน่กล่องมาแบบยังแบบยังเิยังแบบนี้จ่ให้นองสาวเลยหนังสาวเิ่นให่ค่ะพอคันจะไอินขาวกันคำูดร้ะ